วันนี้พามาดูทักษะการฝึกข้อมือแล้วก็กำลังแขนนะครับนี่ครับ ก็เป็นการฝึกความแม่นยำด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหกินครับกิน น้องคนนี้นี่แม่นนะครับ ต้องใช้สมาธินะครับ ในการฝึกฝนนี่โอ้โหไม่ได้ครับ ดูช้าช้ากันอีก ทีนึงโอ้โห เกือบได้กินนะครับแต่ว่า ก็เฉียดฉิวครับ หลายคนเป็นยอดฝีมือนะครับซึ่งต้องมีกำลังแขนแล้วก็สายตาที่รวดเร็วครับนี่กินไหมครับ ดูชัดช้าชัดชัดครับ โอ้โหติดเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าขึ้นหรือเปล่าโอ้กินครับ โอ้โห อันนี้สุดยอดครับ โอ้อันนี้ผิดไปครับ คนนี้ก็ไม่โดนครับอีกคนนึง กินหรือเปล่า กินสองหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ดูกันอีกทีนึงครับภาพรีเพลย์ โอ้โหแต่ละคนนี่คนนั้นไม่ได้นะครับคนนี้นี่ ก็เกือบไปนะครับ อีกคนหนึ่งตามมาติดๆครับเนี่ยครับคนนี้ก้าวแล้วก็เคลื่องลงไปครับ แหมกินหรือเปล่าดินน้ำมัน ขึ้นไหม จะขึ้นหรือเปล่าแล้ว แล้ว แล้ว ดูครับ ยกขึ้นมาครับขึ้นไหมคุณคิดว่าขึ้นหรือเปล่า โอ้โหกินครับ นี่กินนะครับ สุดยอด โอ้ยดูอีกทีครับ ผิดครับดอกนี้ผิด ก็ต้องฝึกฝนนะครับถึงจะเกิดความชำนาญ ใครที่จะเอาวิธีนี้ไปฝึกสมาธิ ฝึกความแม่นยำฝึกกำลังแขน ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะครับ นี่ครับ และที่สำคัญต้องมีดินน้ำมันด้วยนะครับ ซึ่งดินน้ำมันก็หาไม่ยากครับ โอ้โหนี่น่าจะกินครับดูภาพช้าๆชัดๆครับ slow motion ให้ดูครับโอ้โห สวยจริงๆนะครับ นี่ครับโอ้คนนี้ก็แม่นครับกินครับโอ้โห คนนี้คนนี้ค่อนข้างแม่นครับกินอีกแล้วครับ ลงดอกนี้ก็ ให้เพื่อนมาดึงให้ครับ
หมดแล้วหนึ่ง
โอ้ยกินครับ โอ้โห คือเป็นนักดินน้ำมันที่ไม่ธรรมดานะครับ ต้องใช้พรสวรรค์ อยากแข็งแกร่งแบบนี้ครับกดหัวใจกดติดตามแล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน